ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเปิดกรุกระเป๋ายี่ห้อ Moynat นะคะ ก็คือหลายๆคนขอมาเยอะมากว่าอยากให้คุณแม่มาเปิดกรุกระเป๋ายี่ห้อ
ใช่ใช่
Moynat ให้ให้ได้ดูกันว่าคุณแม่มีสะสมรุ่นไหนบ้าง
ประมาณหนึ่งอะเนาะ
แล้วก็มีสะสมใบไหนบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาเปิดกรุให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก่อนอื่นที่จะไปเปิดกรุก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ ไป
ค่ะ
ไปดูกัน อ่ะ เชิญค่ะคุณแม่
เออจริงๆอะนะคะแม่ก็ไม่เคยรู้จักยี่ห้อนี้เลยนะก็ดูจากใน ไอ จี แหละแล้วเราเนี่ยเป็นคนที่ใส่ที่ชอบอะไรที่มันเป็นกล่องๆเป็นกระป๋องกระป๋องมันก็มีแบบขึ้นมาละรุ่นเนี้ยขึ้นมาก่อนมาเป็นกระป๋องแล้วก็โอ้โหตายละทำไมมันน่ารักอย่างเงี้ยรุ่นอะไรคืออันเนี้ยทุกคนเคยเห็นละในคลิปที่แม่เกี่ยวกับเรื่องทำความสะอาดกระเป๋าอะนะคะก็คือเนี่ยคือใบแรกๆของแม่ของ Moynat นี่เออไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้คือใบแรก
สีนี้
ที่อ่าสีนี้ของ Moynat
ชื่อรุ่นว่าคาโบทิน
ชื่อรุ่น คาโบทินนะคะแล้วตอนเนี้ยก็เลยไปให้ให้น้องเขาเนี่ยลอง search ดูซิว่ามันเป็นกระเป๋าของประเทศอะไรก็มารู้ว่าเอาของเป็นของฝรั่งเศสเขาทำมานี่บอกเลยร้อยเจ็ดสิบกว่าปีอะงงมากเลยเพราะแม่ไม่เคยรู้จักเพิ่งมาเคยรู้จักจากใน ไอ จี ก็เลยบอกน้องบอกว่าเออขอซื้อสักใบก่อนได้ไหมอืม
ต้องย้อนกลับไปเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วมันเริ่มมาฮิต
อืม
คือมีเซเลบริตี้ใช้พวกบล็อกเกอร์เริ่มมาใช้ มันก็เริ่มฮิตขึ้นมาเรื่อยๆคือ
อืม
แบรนด์ Moynat ก็เริ่มเป็นที่นิยมขึ้นเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว เพราะว่ามันมาฮิตตอนที่เพิ่งไปเรียนอยู่ที่อังกฤษด้วย มันก็จะมี shop อยู่ที่อังกฤษ ซึ่งเราก็ไม่เคยรู้เลยว่ามี shop อยู่ที่อังกฤษว่า shop มันอยู่ตรงนี้
อืม
จนกระทั่งว่าเวลามันดังอ่ะ เราก็เลยไปดูที่ shop กัน
ใช
บาง่ใบต้องถือถึงขั้นจองไว้ด้วยนะทุกคน เพราะบางใบมัน่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะมีเลย
ใช อืม
บางสีก็หายากอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของการว่า เออ มันน่าสนใจในการเก็บ
ใช
ซื้อ่มาเป็นแบบคอลเลกชันในประมาณนึง
เพราะเห็นใน ไอ จี เวลามันมันเราจะเห็นเนี่ยก็จากงาน fashion week อะไรต่างๆเนี่ย
เออ
พวกเอ่อนางอ่าบล็อกเกอร์นางแบบอะไรเขาถือกันก็เลยแบบเฮ้ยลูกลูกรุ่นอะไรก็เลยเนี่ยก็เลยได้มาคือใบแรกใบนี้แล้วก็ต่อมาก็เป็นใบนี้
บล็อกเกอร์เมืองนอก อืม
แล้วก็จะมีใบสีน้ำตาลกับสีเออไม่ใช่ค่ะโทษนะคะเป็นใบสีดำกับสี น้ำเงินน้ำเงิน ทีเนี้ยแม่บอกเลยว่าก็คืออยากแนะนำว่ามันคือบังเอิญเนี่ยมันเป็นหนังบล็อกเนี่ยพอเป็นสีดำกับสีน้ำเงินเนี่ยโอ้โหเล็บนี่นะข่วนนี่เป็นรอยแบบ
นี่ก็เห็นมีเล็บเต็มเลย
เละ ใช่เละเทะมาก แม่ก็เลยแบบสองใบนั้นน่ะก่อนที่มันจะเละกว่านี้แม่ก็เลยขายรีบขายเพราะมีคนอยากได้แล้วก็เลือกรีบขายไปราคาแบบครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะเก็บสีอ่อนไว้อันนี้ก็มีรอยนะแต่มันมองไม่ค่อยเห็นยังไงเนี่ยคือก็ยังรักอยู่อะไอ้เป็นกระป๋องก็เก็บไว้จนกระทั่งก็ไม่มีใครถือนะที่เมืองไทยรุ่นเนี้ยก็มีแม่เนี่ยแหละถือเพราะแม่เป็นคนชอบกระป๋องพอเสร็จผ่านไปได้สักปีสองปีนะอยู่ๆก็กลายเป็นรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ท็อปฮิตมากที่เมืองไทยแม่ก็งงมากเลยมันเพราะอะไรก็ไม่ทราบฮิตแบบชนิดที่ว่าทุกคนต้องมีอ่ะเอางี้แล้วกันเราก็เลยบอกลูกบอกเฮ้ยทำไมรุ่นนี้มันก็จึงคือมันอาจจะคล้ายๆเคลลี่มั้งแล้วก็มันก็ดูจุ๋มจิ๋มมันก็จะมีไซส์อันเนี้ยมันก็จะเป็นไซส์ยี่สิบน่ารักน่ารักก็เลยบอกน้องบอกว่าเอ๊ะลูกไป search สิมันชื่อรุ่นอะไรมีเริ่มอยากได้เหมือนกันมันชื่อรุ่นอะไรนะลูกมัน
มันชื่อเลเจน
เลเจนอะไรเนี่ยแหละอืม
อะไรสักอย่างคือไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นให้ถ้าเราอ่านผิด
ขึ้นชื่อให้
ก็ขออภัยด้วยมันเป็นภาษาฝรั่งเศส
เพราะมันเป็นใช่
เลเจนประมาณนี้
เลเจนแล้วก็เลยสะสมมาก็คือที่แม่แม่สะสมก็มีเนี่ยค่ะใบเล็กยี่สิบสีดำเพราะเรารู้สึกว่ามันใช้งานได้ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สีนี้ นี่ค่ะ
เข้ากับเสื้อเราเลย
สีฟ้านะคะแล้วก็มีก็มามีใบใหญ่อีกใบหนึ่งก็ใบนี้ใบนี้ก็คือมีใบใหญ่แค่ใบเดียวเพราะว่ามันหนักเออมันหนักอะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเรามีเก็บไว้พอสมควรละกันก็แค่นี้เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยใบเล็กเนี่ยเขาสะพายแร่งได้เขาก็ชอบใช้นะเขาใช้สะพายแร่งแต่ใบใหญ่เนี่ยนางไม่ถือเลยก็มีแม่ถือก็คงอาจจะแบบ
ซึ่งใหญ่มากทุกคน
รู้สึกว่า ยี่ห้อนี้มีแค่ประมาณนี้พอเพราะเรามีความรู้สึกว่าราคาเนี่ยมันผันผวนมากเอาแค่ว่าเรารู้สึกว่า
มีเก็บไว้บ้างมีเก็บไว้บ้างอย่างเงี้ย
เออมีเก็บไว้บ้างไว้ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วราคาที่เราซื้อมามันก็ไม่ได้ว่าแพงมากเราก็เลยคิดว่าอ่ะเก็บไว้ประมาณนี้นะคะ
อืม
แม่ก็เลยขอแนะนำว่าถ้าอยากจะเก็บจริงๆของ Moynat เนี่ยอย่าให้เป็นพวกรุ่นอย่างเงี้ย
รุ่นเล็กๆใช
เล็กๆแล้วมันจะมีรุ่นที่เล็กกว่านี้แล้วก็ใหญ่กว่านี้คือรุ่นกลาง
่ เออ
อ่าคือหนังเนี่ยมันรักษาง่ายบอกเลยและนี่เราเอ่อบอกจากใจเลยนะรุ่นเนี้ยรักษายากมากเพราะว่าเล็บทั้งนั้นขนาดตัดเล็บสั้นยังไงนะคะมันก็จะเป็นริ้วรอยแต่
คือมันไม่ใช่ว่าโดนเล็บอย่างเดียวมันก็โดนโดนขอบนู่นขอบนี่แม้กระทั่งเวลาเราแบบว่าหยิบของออกมาจากกระเป๋าอะตัวของบางอย่างก็ข่วนกระเป๋าคือข้างในเละอะเอาง่ายๆทุกคน
อืม ใช่ใช่
คือถ้าซื้อรุ่นนี้ยังไงก็ต้องทำใจว่ายังไงมันก็ ยากที่จะไม่เป็นรอย
ใช่ใช่
เออก็คือซื้อมาก็ซื้อมาใช้ก็ทำใจไปซะว่ายังไงก็ต้องมีรอยแน่
ใช่ใช่ก็เก็บไว้เพราะว่ามันเป็นต้องรักอ่ะรักความเป็นกระป๋อง
แต่ถ้าใครแต่ถ้าใครทำใจไม่ได้ข้ามไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อยี่ห้อนี้เพราะยังไงเป็นรอยแน่นอนทุกคนมัน
ใช่ใช่ รุ่นรุ่นรุ่นไม่ต้องซื้อรุ่นนี้อืม
เออไม่ได้ซื้อรุ่นนี้เออเพราะว่ายังไงมันเป็นรอยแน่ๆแบบล้านเปอร์เซ็นต์
เป็นรอย ใช่ใช่
ต่อให้คุณแบบ ระวังยังไงก็ตามอ่ะยังไงก็เป็นและยิ่งข้างในเราใส่ของก็เละเทะตุเป๊ะไปหมดเนอะ
ใช่ใช่ ใช่ อืมอืม แล้วแม่ก็โอ้ยพอมันลอยเยอะๆนะเราเห็นแล้วเราก็เครียดอ่ะเราก็เลยเอ๊ะไม่เอาดีกว่าก็เลยเก็บไว้สีอ่อนๆไว้สองใบอย่างน้อยๆเนี่ยมันยังมองไม่ว่าเห็นชัดแต่สีดำนี่นะโอ้โหเป็น รอยเนี่ยขนแมวอ่ะทั้งใบบอกเลยว่าพอถือแล้วเราก็ไม่ค่อยสบายใจอ่ะมันไม่สวยไงคะก็เลยแนะนำเลยว่าถ้าจะเอา Moynat จริงๆเนี่ยก็รุ่นนี้แต่เขาก็มีรุ่นอื่นด้วยนะมีหลายรุ่นเลยแต่ว่ามันมีแค่สองรุ่นนี้ที่แม่ชอบเพราะนั้นเราก็เลยมีแค่ประมาณนี้แต่เพราะเห็นมีคนเอ่อ
อืม
direct มาถามตลอดเลยว่าเมื่อไหร่แม่จะรีวิว Moynat สักทีแม่มีสีไหนบ้างมีแบบไหนบ้างแม่ก็จะบอกเลยค่ะว่าเนี่ยแม่มีทั้งหมดเนี่ยแค่ห้าใบเท่านั้นค่ะแล้วก็จบแค่นี้นะคะก็มีแค่นี้เองค่ะ
ไม่นาน โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะกับคอลเลกชันกระเป๋า Moynat ของคุณแม่เนาะก็ประมาณนึงเนาะเท่าเท่าที่ทุกคนเห็นก็ห้าใบเท่านั้น
ค่ะ
ก็เผื่อว่าจะเป็นคำแนะนำอะไรดีๆให้กับทุกคนที่ กำลังแบบว่าอยากจะซื้อกระเป๋ายี่ห้อนี้อยู่อะไรเงี้ยก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆเนาะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด
อยากจะซื้อกระเป๋า อือหืออือหือ ค่ะ
subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย